สวัสดีค่ะ
สวัสดีจ้า มากินข้าวนำกันเด้อ
นี่ มะเขือนะคะ ไม่ท่านหยิบแตงกวาแม่หน่อยเลยตู้เย็นแม่ลืม ไม่ท่าน ในตู้เย็นแตงกวามะเขือเปราะ แล้วก็อะไรต้มฟักนะคะเล้งนะคะทุกคนนี่ปลาทูทอดตัวใหญ่ๆเลย
ว่าเอาผักอันนี้เลยใช่ไหม
นี่ค่ะ จ้าจ้า จ้า แล้วก็มีน่องไก่นะคะ ลืม มาหาแม่นี่ค่ะ
สวัสดีคุณป้าลูก
ให้ท่านกินข้าวแล้วนะคะ มีผักเขือแตงกวานะคะ
สวัสดีคุณป้าลูกสวัสดีจ้า
กินข้าวค่ะ เอาหนังไก่ไหมนั่งลงลูกแม่เอาหนังไก่ให้ มีข้าวเหนียวด้วยเอาไหม อ่ะ ถึงไหมโอเคมีพริกโดดนะคะใส่ไปเลยนี่ แม่เขาเอามะเขือยาวไปเผา
เผาแล้วค่อยยำ
แม่ปูบ้วน นี่ทำบ้วน
อยากกินเผ็ดก็กินพริกไป ไม่เอา เนี่ยคันไม่มี จะกินมะเขือยาว
ไปเถอะ เอามาไปเถอะ ลองดูนี่ อร่อยไหมคะ
ต้มฟักต้มฟัก
เม็ดกระถิน
ไอ้คืออะไรนะไอ้เรื่องสิ่งใช่ไหม
ไม่เอาไว้
จ้ะ
เดี๋ยวจะกินกับ
มันเปิดประตูไปแล้ว
พรุ่งนี้จะทำปลาร้า
นี่
ขี้กา
พริก
พริก ใช่ไหม
ใครชอบกินเผ็ดก็ใส่พริกไปยายกินเผ็ดไม่ได้ลูก
ใครชอบกินเพียวก็กิน
ไม่ถ้ากินเผ็ดได้ไหมคะ เก่งจัง ขอท่านชอบกินไก่
ได้
ต้มเล้ง เห็นไหม
อร่อย ไม่อร่อย
ลูกโดดนะใส่เข้าไป เขาชอบเปรี้ยวเปรี้ยวแล้วข้างล่างเลยข้างล่างมีน้ำ ใส่ทุกอย่างเลยนะใส่หอมแดงใส่ตะไคร้ ใส่ผักชีฝรั่งหมูสับ มีกุ้งก็ใส่กุ้ง ยำ ใส่อย่างละนิดละหน่อยให้มันหอม ผักชีฝรั่ง ใส่เอาไปจะหอม
นี่ปลาทู
วางไว้ตรงนี้
กรอบอย่างหัว
ยายชอบกิน
กรอบ
ไก่ จะปู
อาทิตย์ที่แล้วกินตัวหนึ่งอาทิตย์นี้กินตัวหนึ่งแช่ไว้ในห้องฟรีซ ลูกชายมาซื้อตู้เย็นอันใหญ่ๆให้ ใส่ได้เยอะ ซื้อกับข้าว500 บาทกิน2 อาทิตย์จ้ะ แล้ว
จันทร์ถึงศุกร์ไม่ค่อยได้กินไปทำงาน
เราขาดเหลืออะไรเราก็ซื้อกินเอามา
ยายก็อยากกินเขาซื้อเอาค่ะ ไม่ใช่ว่าจะกินแค่ อาทิตย์ละ2 ตัวไม่ใช่นะคะแกอยากกินอะไรก็กินมาพริก
ไม่มีใครกินยายก็กินของยายเอง
เขาทำกินของเขา อันนี้ไปทำงานก็หาซื้อข้าวกินเอา
เขา ไปทำงานกัน เย็นมาเขาก็ซื้อมาให้บ้างอะไรบ้าง เราจะกินอะไรเราก็บอกเขาเขาซื้อมาให้
อยู่นั้นนะก็
หืม
เอง
โอเคค่ะ
ไปล้างมือลูก
กินน้ำก่อนได้ไหม
น้ำในห้อง น้ำในห้องหนู
ไปล้างมือค่ะ ไม่มีฟันก็กินของง่ายๆพวกนี้
กินเสร็จก็ไปวิ่งกัน ทำอะไรแตกนะ
ชอบเปรี้ยวๆก็มะนาวใส่ ชอบอะไรก็ใส่เข้าไป
อืม อะไรคะ
ซื้อมะเขือยาว30 บาทได้ตั้งเยอะนะ ซื้อหมูมาทิ้งไว้แล้วก็สับ
เริ่มห่างโทรศัพท์
ไม่ค่อยเล่นหรอก
นั่งคุยกับของเล่น
ส่วนมากเขาจะเรียนในโทรศัพท์ อร่อยไหม อร่อยจ้า
อร่อยค่ะ
ย่างขึ้นใหม่ๆเลย ทำมันจะอร่อย หวานหวาน ไม่ต้องใส่น้ำตาลเลยมะเขือยาว ใส่ทุกอย่างเลยผักอะไร ตะไคร้ไม่ต้องใส่เยอะนะ ใส่หัวเดียวก็พอ หั่นบางๆบางๆโรยใส่มันจะหอม พวกโรคความดันสูงไม่ต้องไปกินของเค็มๆแล้ว <laughs> กินของง่ายๆ แต่ยำนี่มันหลายอย่างนะมันก็จะทำยากสักหน่อย <laughs> สะพานใหม่เราใส่เป็นถุงอ่ะ ถุงละ4 ลูก5 ลูกถุงละ10 บาท ซื้อมาทิ้งไว้อยากเราก็ทำกิน
แม่อันนี้เห็นในสวนปะ
ไม่เห็น
2 วันแล้วนะ
เขาเอาไว้ในบ้านก็ไม่ปล่อยออกมา
ตั้งแต่ว่า
ก็มันมาอยู่หน้าบ้านเรา
อ๋อ
บูพูดหรือเปล่าล่ะมันมาอยู่หน้าบ้านเรา เขาก็ไม่
อร่อยปะโถ ตอนเย็นก็ไม่เห็นอ่ะ
เขาปล่อยอยู่ เวลาแม่อยู่ในบ้านแม่ไม่ได้ออกไปไหน มันมาหาไอ้สุกาดอยู่
เห็นปิดประตูตั้งแต่วันไอ้นั้น เขาเปิดหมาจะออก
ชีวิตใครชีวิตมันลูกเอ้ย เราทำดีก็พอละ ใครจะไปทำได้ดังใจคนอื่นเขา
ไปแล้วนะคะทุกคนขอบคุณนะคะที่ติดตามรับชมนะคะ
สวัสดีจ้า
น่ากลัวนี่มันเด็กอ่ะ เด็ก อ๋อนี่มันใช่ไหม